สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยก็จะมาแชร์วิธีการพับดอกมะลินะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันเลยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ให้ตัดริบบิ้นความยาวที่ 70 เซนติเมตร ตัดให้มีปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้าน จากนั้นเอามาพับครึ่งแบบนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มทำฐาน 4 กันนะคะ โดยให้เพื่อนๆจับเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเอาเส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 แบบนี้นะคะ เส้นที่ 4 ลอดเข้าเส้นที่ 1 แบบนี้ค่ะ จากนั้นกางเส้นออกจับเส้นที่ 3 ลอดห่วงเข้ามา แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ให้เพื่อนๆเริ่มทำฐาน 8 กันนะคะ โดยปุ๋ยจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพับเบี่ยงนะคะ มาทางด้านขวา ในลักษณะแบบนี้ เส้นที่อยู่ทางด้านขวานะคะ พับเบี่ยงไปทางด้านซ้าย ลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง เบี่ยงมาทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ พับเบี่ยงมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ แล้วสอดเข้ามุม จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ แล้วกดให้แน่นเลยนะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ปุ๋ยจะจับริบบิ้นขึ้นมาทั้งหมด 4 เส้นนะคะ โดยให้เพื่อนๆเริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ตามความถนัด เส้นนี้ปุ๋ยจะนับเป็นเส้นที่ 1 นะคะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นปุ๋ยจะเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเอาเส้นที่อยู่ถัดไปตรงนี้นะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้บนไปนะคะ ทั้งหมด 5 เส้นนะ จากนั้นนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ลงมา เส้นที่อยู่ถัดไปนะคะ เอาขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ เอาลงมาแบบนี้ เส้นที่อยู่ถัดไป เอาขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ลงมา เส้นที่อยู่ถัดไป ขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เราจะเหลือริบบิ้นทั้งหมด 4 เส้นนะคะ โดยที่ไม่มีเส้นด้านล่างเหลือแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ลงมา แบบนี้นะคะ เราจะได้ตรงนี้ทั้งหมด 5 เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ สอดเข้ามุมตรงนี้ เห็นไหมคะ เข้าช่องนะคะ ตรงนี้เลย ลอดห่วงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้จะเหลือ2เส้น ให้เพื่อนๆเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ลอดห่วงไปตรงนี้นะคะ 1 2 ออกมาแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ปุ๋ยจะลอดไปทั้งหมด3ห่วงนะคะ 1 2 3 จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ลอดห่วงออกมาแบบนี้เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นครึ่งวงกลม จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำการพลิกกลับด้าน ตรงนี้นะคะ ปุ๋ยจะทำการจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ แล้วพาดไปทางด้านซ้าย พาดริบผ่านริบบิ้นไปทั้งหมด3เส้นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นนี้คือเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3นะคะ พาดไป3เส้น จะได้ลักษณะแบบนี้ ปุ๋ยจะทำวนซ้ายนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้น พาดริบบิ้นไปทั้งหมด3เส้นนะคะ ทำเหมือนเดิม 1 2 3 แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พาดริบบิ้นไป 3 เส้นนะคะ แล้วจับเส้นไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ ช่องต่อไปค่ะ ถ้าริบบิ้นบิดแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆบิดกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วพาด ผ่านริบบิ้นไป 3 เส้นค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้พาดผ่านไป 3 เส้น จะเห็นได้ว่าตรงนี้ค่ะ เหลือริบบิ้น อยู่แค่ 3 เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเอาเส้น แรกตรงนี้นะคะ พาดไปนะคะ 3 เส้น 1 2 3 ตรงนี้นะคะ แล้วลอดห่วงไปแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 ลอดห่วงตรงนี้ไป 2 ช่องแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะ 1 2 3 สอดลอดห่วงไปเลยค่ะ จะได้ลักษณะเป็นลูกส้มแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ทำการพลิกริบบิ้นค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถใส่เหรียญได้เลยนะคะ หรือใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการสอดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้น สอด ลอดห่วงไปทั้งหมด3เส้นนะคะ พาดริบบิ้นเข้าไปแต่รอบนี้เราจะสอดลอดช่องไปแบบนี้นะคะ 1 2 3 ผ่านริบบิ้นไป3ช่องแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นจะมาโผล่ ตรงนี้นะคะ ดึงค่ะ เราจะทำวนขวานะคะ ขอโทษค่ะ วนไปทางด้านซ้ายนะคะ จับเส้นที่2ขึ้นมานะคะ 1 2 3 แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ 1 2 3 เดี๋ยวนะคะ เส้นต่อไป 1 2 3 ลอดห่วงมาแบบนี้ค่ะ 1 2 3 เส้นต่อมาค่ะ ลอดห่วงไปนะคะ 3 ช่อง แบบนี้ค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งหมด8เส้น ปลายเส้นตรงนี้นะคะ จะลงไปอยู่ด้านล่างทั้งหมด จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นทำการพลิกริบบิ้นค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำตัวกลีบดอกมะลิกันค่ะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ จับริบบิ้นไปไว้ด้านหลังในลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จับรวบไว้ด้านหลังก่อนนะคะ จากนั้นจับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ ปุ๋ยจะเริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ จับขึ้นมาแล้วก็บิดมาแบบนี้นะคะ โดยที่ปลายเส้นชี้เข้าหาตัวเราในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วมาสอดในช่องที่3แบบนี้นะคะ ปลายเส้นจะมาโผล่ด้านล่าง จากนั้นก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้หลวมๆไว้ก่อนนะคะ เส้นที่2ค่ะ ก็คือเส้นถัดมาที่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วพลิกปลายริบบิ้นนะคะ บิดมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วสอดเข้าช่องต่อมาโดยผ่านช่องแรกนะคะ แบบนี้นะ สอดมาโผล่ช่องที่2ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงหลวมๆไว้ก่อนนะ เส้นต่อไปค่ะ บิดริบบิ้นนะคะ ไปแบบนี้ จากนั้นก็บิดริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ มาด้านหลังแบบนี้ แล้วสอดเข้ามาค่ะ โดยที่สอดเข้าช่องนี้นะคะ แล้วก็มาโผล่ช่องนี้ค่ะ ช่องด้านหน้าที่เราสอดไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ โดยเขาจะสอดสลับเส้นกันมาเรื่อยๆอะค่ะ วนมา ช่องต่อไปค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วบิดไปด้านหลังนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องนะคะ ตรงนี้ โดยที่เขาจะเบี่ยงกันมาแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็บิดมาด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าช่องค่ะ บิดไปด้านหลังค่ะ แล้วก็บิดมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเริ่มมองไม่เห็นช่องแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆสอดนะคะ แต่ปลายเส้นตรงนี้ค่ะ เขาจะเรียงช่องออกมาแบบนี้เลยนะคะ 2เส้นสุดท้ายค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ทำการสอดค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ก็ทำการสอดแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าปลายเส้นตรงนี้นะคะ เรียงช่องออกมาแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ข้ามเส้นแล้วก็ไม่ซ้อนกันนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการดึงค่ะ ดึงให้กระชับ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ ก็จะได้ดอกมะลิของเราแล้วนะคะ พอดึงกระชับเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกลับด้านค่ะ เราจะมาทำการสอดเก็บริบบิ้นกันนะคะ โดยสอดเก็บเหมือนเดิมค่ะ ผ่านช่องทั้งหมด3ช่องเหมือนเดิมนะคะ วนไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ สอดเก็บลอดผ่านไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เอาเหรียญที่เตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วทำการตัดนะคะ ส่วนที่เหลือออก ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกมะลิ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ